นมัสการค่ะ
นมัสการค่ะหลวงพ่อค่ะ
เจ้าเจริญพรจ้ะ
ค่ะหลวงพ่อค่ะที่อสมทฝนตกนะคะแล้วก็ชุ่มฉ่ำที่วัดสวนแก้วเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ลงลงหยิมหยิมนิดเดียว
อ๋
ไป
<laughs>
ลงต้นไม้
อ
ลงไม่พอเปียกต้นไม้เลย
โอ้ค่ะค่ะแต่ว่าก็พอได้คลายร้อนนะคะแล้วก็ร่มรื่นอยู่แล้วก็ร่มรื่นเข้าไปอีกนะคะ
ก็ดี อากาศเย็นสบายเลย
ค่ะค่ะแต่ว่าโชคดีนะคะต้องต้องต้องไม่เจอเรื่องของพายุฤดูร้อนเพราะว่าเห็นหลายจังหวัดเนี่ยเจอพายุฤดูร้อนโอ้ยหลังคาปลิวเอ่อแล้วก็ร้านคงร้านค้าพังถล่มนะคะกรุงเทพยังโชคดีหน่อยยังไม่เห็นข่าวแบบนั้นนะคะหลวงพ่อ
อ๋อโอเคค่ะ
นะ
อืมค่ะหลวงพ่อค่ะวันนี้ตั้งหัวข้อเอาไว้นะคะอยากให้หลวงพ่อนะคะได้ให้หลักธรรมะนะคะแล้วก็เป็นข้อคิดสอนใจเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันหรือในเหตุการณ์อื่นๆก็ได้นะคะทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะเลยบางคนบอกว่าแหมฉันไม่อยากเปลี่ยนเลยฉันยิ่งยึดติดยึดมั่นถือมั่นนะคะแต่ว่าพอยึดมั่นถือมั่นเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ ฉะนั้นก็เลยตั้งหัวข้อเอาไว้บอกว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นนี่จะเป็นโทษยังไงบ้างคะหลวงพ่อคะ
ท่านว่าสิ่งที่ยึดเนี่ยมีอยู่สามสี่อย่างที่คนยึดมากนะ นี่เรียกว่าอุปาทาน
ค่ะ
มีตั้งแต่ทีแรก กามุปาทาน คือยึดมั่นคู่รักคู่ครองเรื่องแฟนเรื่องเพศเนี่ย ว่าเขาต้องอยู่กับเราเราต้องอยู่กับเขา
ค่ะ
ค่ะ
ใครยุ่งไม่ได้ เราก็เคยเห็นตอนเนี้ยมันมีการ อะไรแหละตามล้างตามอาฆาต ปีนึงเนี่ย คนรักคนชอบกันแฟนกัน สามีภรรยากัน ฆ่ากันตายเยอะมาก
ค่ะ
อืม
ความหึงหวง ความหึงหวงก็คือความตัวยึดนั่นแหละ โอ้ห่วงเขาเหลือเกินหวงเขาเหลือเกิน เสียดายเขาเหลือเกิน เขาจากไป ก็ตามไปง้อตามไปตื้อ ถ้าง้อไม่ได้ ก็ฆ่าเขา
ค่ะ
อืม
ฆ่าเขาเสร็จแล้วก็มาฆ่าตัวเอง
ค่ะ
นี่ ทิฏฐิต่อมาทิฏฐิอุปาทาน แปลว่ายึดมั่น ในทิฏฐิในความคิดเห็น ไม่ยอม
อืม
ใครทั้งนั้น ทิฏฐิจัดมานะจัด ถือตัวถือตนมาก
ค่ะ
เป็นการ เรียกว่า เอาแต่ตัวเองเป็นหลัก ความเห็นตัวเองต้องอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างอื่นไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ก็เรียกหัวชนฝาอยู่อย่างเนี้ย
ค่ะ
อืม
ทิฏฐิอุปาทาน แล้วต่อมาก็มีอันตวาทุปาทาน คือมีความยึดมั่นในตัวตน ตัวกูของกูภาษาหลวงพ่อพุทธทาส
ค่ะ
นะ ตัวกูของกู ตอนนี้ยึดไปมากๆเข้า แน่นอน ตัวตนมันมีอยู่ไม่จริงไม่ถาวรไม่แน่นอน
ค่ะ
อันความจริงตัวกูมิได้มีแต่พอโง่มันก็เป็นผีโผล่ขึ้นจนได้ พอโง่ อ่าพอโง่หายไป พอตัวกูหายไป มันก็สบายใจขึ้นพักหนึ่งแต่พอมีตัวกูใหม่ขึ้นมาเอาอีก
ค่ะ
มันมาก็เลยเนี่ยปีหน้าเนี่ยปีหกแปด
อืม
จะเป็นปีพยายามสลายไอ้ความตัวกูอยากเป็นตัวกูอยากได้ ตัวกูอยากไปนู่นไปนี่ไปนั่น จะเรียกว่าตายก่อนตาย
ค่ะ
ให้ตัวกูความคิดไม่ใช่ตัวตัวเนี่ยยังอยู่นะ แต่ความคิดจะมีจะเอาจะเป็นจะไปเนี่ย ไม่เอา
อืม
พอกันที เพราะว่าตอนนี้เราเห็นว่าแม้แต่เป็นพระก็ยังอยากไปญี่ปุ่น อยากจะซื้อไอ้ตุ๊กตาอะไรต่ออะไร มาประดับย่ามประดับตัว
ลาบูบู
เลยกลายเป็นใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ตัวเนี้ยตุ๊กตาตัวเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งดาราพวกอะไรก็ชอบกันพระ ก็ดันไปยินดีไปเที่ยวซื้อไปเอามาติดย่ามติดอะไร
ค่ะ
แล้วก็ยังเขียนด้วยอะไรนะ ขอบใจนะโยมวันนั้นที่ถวายเงินมาจึงทำให้อาตมามีตุ๊กตา ตอนนั้น ในวันนี้
ค่ะ
ในวันนี้
ค่ะ
เนี่ย นะ กามุปาทานทิฏฐุปาทาน อันตวาทุปาทาน อุปาทานอย่างเนี้ยมันสร้างความ ลำบาก ยุ่งยาก ให้กับชีวิตมากๆเลยท่านจึงบอกว่าทุกข์มีมาจากสองอย่าง อยากกับยึด อยากแล้วยึด
ค่ะ
ตอนนี้เราเห็นชัดเลยนะ รัฐบาลเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีใครได้สมใจอยาก ก็อยู่ต่อไปใครไม่สมใจอยากก็ลาออกน้อยอกน้อยใจ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าส่วนที่กรมตำรวจไม่ต้องที่สำนักงานตำรวจไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะ
แย่งเป็นอยากเป็น จนกระทั่งทำให้ ข่าว ขององค์กรเนี่ย ชื่อเสียง หายไปเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าองค์กรใดมีคนยึดมั่น หรือมั่นมาก
ค่ะ
องค์กรนั้นก็จะเกิดการยื้อแย่ง ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันมาก
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่มี ความยึดความอยากสามสี่ข้อเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตนี้สบาย
ค่ะ
สบายมากๆเลย
อืม ซึ่งถือว่าค่ะ
เบา เรียกเบาชีวิตเบา
อืม
อืม ค่ะ เพราะว่าการที่เราไปยึดติดกับสิ่งใดเนี่ย ซึ่งตามกฎ ธรรมดาของของทั่วไปมันย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วถ้าเรามองว่าเรายอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยความยึดมั่นถือมั่นของเราเนี่ยมันก็จะหายไปด้วยใช่ไหมคะหลวงพ่อคะ
อ๋อใช่เลยถ้าเรายอมว่าเออสภาพมันเป็นของมันอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นไปตามที่ธรรมชาติมันต้องเป็นแต่มันไม่เป็นไปตามที่เราอยากให้มันเป็น
ค่ะ อืม
อันนี้มันเป็นของมันไปแต่เราอยากให้มันอยู่กับเรา
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมานั่งก้มนั่งทุกข์
อืม
แม้อยากให้อยู่ก็ไม่อยู่
อืม
อยากจะไปก็ไม่ได้ไป
ค่ะ
อะไรต่างๆนานา มันทำให้เกิดความยุ่งยากลำบาก
อืม
เรียกว่าหนักอกหนักใจอยู่เรื่อย
อืมกลายเป็นทุกข์ในใจ
เพราะฉะนั้นการที่คนเราพยายามที่จะปลดเปลื้องปล่อยวางเนี่ยเขาถือว่าเป็นคน เข้าขั้นอริยะ
ค่ะ ดูดูแล้วชีวิตน่าจะมีความสุขด้วยนะคะถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะหลวงพ่อ
อืม
โอ้แน่นอนเอางี้คนแบกกับคนไม่ได้แบก
ค่ะ
คนหนึ่งเดินไปเขาแบกข้าวสารทั้งกระสอบเลย
แบกกัน <chuckles> ค่ะหนัก
อีก
อืม
ตลอดเวลาเลย
คนหนึ่งเดินไปตัวเปล่าสบายไม่ได้แบกอะไร อีกคนหนึ่งเดินหนักอีกคนเดินเบาลองคิดดู
อืม โอ้เห็นภาพเลยค่ะหลวงพ่อ
อืม เห็นชัดๆเลยแต่บางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีค่ะหลวงพ่อ
อืม <laughs>
เป็นเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีว่า
นี่แหละ ไอ้ศักดิ์ศรีเนี่ยหลวงพ่อพุทธทาสท่านเคยเรียกคำหนึ่งดีมาก
<chuckles> ค่ะ
ความมืดในสีขาว
อาความมืดในสีขาว
ความมืดในสีขาว
ค่ะ
ยังไงคะ
ตอนเรามองว่าไอ้ขาวแล้วทำไมมีมืดอีกล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้เกิดมองเห็น ไม่เป็นไปตามที่เป็นเป็นจริงเนี่ย อะไรเป็นความมืดในสีขาวโดยเฉพาะเรื่องศักดิ์ศรีเนี่ย
ค่ะ
ศักดิ์ศรีของมนุษย์จริงๆพระพุทธเจ้าท่านบอกคือละโลภโกรธหลงได้เรียกว่ามีศักดิ์ศรี แต่ถ้า ยังโลภยังโกรธยังหลงอยู่ แล้วก็มาถือศักดิ์ศรีบ้าๆบอๆเนี่ย เป็นเรื่องยุ่งยากเลย
อืม
เป็นเรื่องลำบากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นจึงต้อง เรียกกันว่า ปล่อยวางเรื่องศักดิ์ศรีที่โง่ๆมาเป็นศักดิ์ศรีที่ฉลาดเลยมาพยายามละโลภโกรธหลง
ค่ะ
ให้ที่สุดเลย
ค่ะ
ตัวเรานี่จะกลายเป็นมนุษย์ อัจฉริยะเลยเรียกว่าพระอริยะ เราก็จะไม่มีข้าศึกไม่มีอริ ที่เรามีตัวกูของกูแล้วก็มีตัวมันตัวเขา อะไรมันเกิดมึงมันกูกูมันมึงอะไรเงี้ยที่ทะเลาะกันทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แต่เพราะไอ้ตัวนี้ ความยึดตัวนี้
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือศักดิ์ศรีไอ้คำว่าศักดิ์ศรีนั้นน่ะแต่มันต้องอยู่บนบนสัมมาทิฏฐิบนความ
ใช่ใช่ต้องเป็นศักดิ์ศรีของสัมมาทิฏฐิว่าชาตินี้เราจะ
ค่ะ
เอาชนะกิเลสให้ได้ เราจะไม่ยอมให้กิเลสกดหัวเราอยู่ตลอดเวลา
อ่า
คือเขาเรียกว่าไม่ยอมกดหัว ก้มหัวให้กับกิเลสยังมีศักดิ์ศรี
อืม ค่ะ
นี่แหละตัวนี้ตัวแท้
อ่า
แต่นี่ถามว่าไม่มีศักดิ์ศรียอมคนอะไรเงี้ย
อืม
เขามันมีคำพูดอย่างนี้ตัวนี้ก็ชัดเจนดี เรายอมแพ้คนเพื่อเอาชนะกิเลส กับเรายอมแพ้กิเลสเพื่อเอาชนะคน
อืม
โอ้เห็นภาพค่ะ
อื
อ่าแล้วแล้วคนไหนดีอันไหนทุกข์มากกว่ากัน
ม ๆ ค่ะ
อืมเห็นภาพเลยค่ะ
โอ้หลวงพ่อเปรียบเทียบ สอง สอง ครั้งแล้วนะคะ เห็นภาพเลย
ใช่
ใช่
นะคะ
คือบาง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 คนบางคนเนี่ยยอมให้กิเลสครอบงำเลย
ใช่
อืม
ใช่ใช่
จนทำอะไรที่ผิดกฎหมายเกิดความเดือดร้อนกับตัวเองไม่พอบางทีลามไปถึงพ่อแม่ลูกเมีย
ใช่
ครอบครัว
แล้วก็มีคำอีกคำหนึ่งว่า เราอยู่อย่างเสียเปรียบกับอยู่อย่างได้เปรียบ
ค่ะ
เราเอาเปรียบคนเนี่ยนะ แต่เราก็เสียเปรียบกิเลสกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้
อืม ค่ะ
ไม่คิดถึงอกเขาอกเราอะไรกันเลย
ค่ะ
นั้นการเสียเปรียบคนเนี่ย เขา ถือกันว่า ทางหลักศาสนานะ ไม่ควรจะเพิ่มปริมาณเอาเปรียบคนไปเรื่อยๆมันต้องพยายามที่จะ
อืม
ให้ เสียเปรียบคนบ้างแต่ให้ได้เปรียบกิเลส
อืม อ
เวลา
ื ม
อืม
คนเราเนี่ย มันได้เปรียบกิเลสเนี่ยโอ้โหมันต่างกันลิบโลกเลย
ค่ะ
ถ้าเราเราคิดว่าแต่ต้องเอาเปรียบคนตะพึดตะพือแต่มันไม่รู้จะจบหรอก
ค่ะ
การเอาเปรียบคนเนี่ย คนมันก็มีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรของมัน เลยเดี๋ยวเอาต้องเอาคนนี้เสร็จจะต้องไปเอาเปรียบคนนู้นอีก
อืม
แต่ถ้าเรายอมเสียเปรียบคนด้วยกันมาเอาเปรียบกิเลสบ้าง
อืม
แล้วกิเลสมันก็จะไม่ ไม่ได้เปรียบเราอ่ะ
ค่ะ
เช้าขึ้นมาเนี่ย คนเราเนี่ยมันมันงก ความได้เปรียบเอาเปรียบมันคือมาจากตัวงก
ค่ะ
ชาวพุทธเราก็เลยใส่บาตร การใส่บาตรเนี่ยทำให้เราได้เปรียบกิเลส ความตัวงก
ค่ะ
เนี่ยเขาตื่นเช้ามาเนี่ยเขาพลิกผันชีวิตประจำวันด้วยการ เอาเปรียบ ไอ้ตัวงก
ค่ะ
โดยการทำบุญตักบาตร นี่เช้าขึ้นมาเขาเริ่มทำ อะไรปฏิบัติการเอาเปรียบกิเลสอ่ะ
ค่ะ
พอตื่นมาคนต้องเป็นงกจะเอาจะเอาจะมีจะเป็นเนี่ย
อืม
อืม
นั่นหัดมาเป็น เออให้ซะมั่ง
ค่ะ
อืม
ให้บางคนบอกมาให้เราให้เขาเราก็แย่สิเราก็เสียเปรียบสิ
ค่ะ <chuckles>
เออบิลเกตเคยพูดไปคำหนึ่งดีมาก
ค่ะ
เราเนี่ยยิ่งให้เขา เราก็ต้องยิ่งหาเพื่ออยากจะให้เขาต่อในวันต่อไป
อ๋อทำให้เราขยันมาอีก
อืม <chuckles>
ใช่
ค่ะ
ทำให้เกิดขยันหาเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
แต่ในทางถูกต้องนะ ไม่ผิดมิจฉาชีพไม่เป็นมิจฉาชีพ
ค่ะ
ลักไม่ลักไม่ขโมยแต่ว่าหาด้วยอาชีพเชิงธุรกิจของเขาอ่ะ
ค่ะ
อืม
ที่เขาบอกเขายิ่งให้เขาก็ยิ่งหาเขาก็ยิ่งรวย
ค่ะ
อืม
ส่วนคนที่เอาเปรียบนี่ก็ไปเอา เอาแต่ของเขา เอาเปรียบคนอื่น
ใช่
เอาแต่ เอาแต่ของคนอื่น อย่างเงี้ยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่
หลวงพ่อคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
ค่ะ
โดนยึดทรัพย์หมดใช่ไหมอย่างนี้ตอนนี้เขายึดทรัพย์ไอ้พวกเอาเปรียบอ่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ หลวงพ่อคะ อย่างเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นเนี่ย จริงๆ เมื่อสักครู่ย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นเนี่ย หลวงพ่อพูดถึงเรื่องของการเอา เอาคำสอนตัวนี้เนี่ยไปใช้ในเรื่องของความรัก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มัน มันต้องพลัดพรากจากกันอยู่แล้ว มันไม่สามารถที่จะมายึดติดได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ คนเราสุดท้ายก็ต้องตายจากกันเนาะ ฉะนั้นเองเนี่ยก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเลยนะคะ
นั่นแหละเขาถึงบอกให้เจริญอนิจจสัญญา
อืม
ต้องเจริญอนิจจสัญญาเวลาคนทำบุญนี่ก็บอกทำบุญที่ให้ได้บุญมาก ก็ต้องเจริญอนิจจสัญญาในการทำบุญ
อืม
คือหยิบแบงค์ร้อยหรือแบงค์ห้าร้อยมาเนี่ยต้องเพ่งพิจารณา
ค่ะ
ว่ามันมีคติกับเราสองอย่างคือมันไม่จากเราเราก็ต้องจากมัน
อืม
มันจากเราโจรปล้นไฟไหม้น้ำท่วมเข้าส้วมลืมกระเป๋าสตางค์อะไรอย่างนี้
ค่ะ
อย่างนี้มันจากเราส่วนเราจากมันเราเก็บไว้ธนาคารวางกระหมอนใส่หมอนใส่ตู้ไว้
ค่ะ
ใส่เตียงใต้เตียงอะไรไว้อยู่ในบ้านแต่เราตายก่อนมัน
ค่ะ อืม
อย่างนี้ก็เรียกว่า เออ เราจากมันมันจากเราเขาบอกให้พิจารณาอย่างเนี้ยแล้วรีบเอาออกมาทำบุญ
ค่ะค่ะ ด อืม
หรือพิจารณาว่า ก่อนที่มันจะจากเราหรือก่อนที่เราจะจากมัน
ค่ะ ได้ค่ะ
เอามันเป็นเสบียงบุญซะก่อน
ได้ค่ะ หลวงพ่อค่ะ เวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ วันนี้ได้หลักธรรมคำสอนมาก
จ้า
นมัสการนะคะ หลวงพ่อค่ะ
อย่าลืมนะตอนนี้ทุเรียนนนท์กำลังออกเยอะเลยที่วัด
ได้ค่ะ
ว้าว
มาได้เลย
ค่ะ โอเคค่ะนมัสการค่ะ
ค่ะ
หลวงพ่อค่ะ อ่ะ
เจริญพร
พักกันสักครู่ค่ะ